ข้มข้นขึ้นมาอีกนะคะพี่ๆเพื่อนๆเพราะฉะนั้น ได้ขนาดนี้เราก็พอแล้ว เดี๋ยวเรามาหั่นผักกันเลย เดี๋ยวพี่ศรีหั่นผักก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆ บางคนอาจใส่ต้นหอมผักชีบางคนอาจจะใส่สะระแหน่นะคะลาบหมูใส่สะระแหน่แต่ว่าผักแพรวไม่คือนะคะผักแพรวไม่ถ้าใส่ผักแพรวแล้วไม่อร่อยนี่ค่ะพี่ศรีก็จะรอหมูเย็นนิดนึงแล้วก็จะแต่งหน้าให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะเดี๋ยวเราเอาจานสวยๆจานสวยๆจานบ้านฉันมีสวยอีกเหรอ สวยกว่านี้มีอีกไหม ไม่มีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ สวยที่สุดสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะหาไม่เจอ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆจะตักให้พี่ๆเพื่อนๆดูแล้วก็เวลาแต่งหน้าลาบนะคะพี่ๆเพื่อนๆเขาก็จะมีเครื่องเคียงของเขานะคะ มาจ้าพี่ๆเพื่อนๆลาบหมูเหนือลาบหมูเหนือวิธีทำง่ายๆไม่ซับซ้อนใครต้องการแบบไหนหน้าตาแบบไหน พี่ศรีทำให้ดูแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันว่ามีเครื่องเคียงอะไรมั่ง แค่นี้ก็ยังกินไม่ได้นะคะยังกินไม่ได้ต้องแต่งหน้า นี่ค่ะยกลงยกลงเรามาแต่งหน้ากัน ยกลงไม่มีที่วางนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวมาแต่งหน้าให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันว่า ลาบที่เขาอร่อยเขาต้องใส่อะไรมั่ง นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลาบที่อร่อยที่เขาบอกว่าอร่อยอร่อยต้องใส่อะไรมั่งต้องใส่อะไรลงไป ถึงความอร่อย ถึงได้เกิดขึ้น นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆได้หรือยังได้หรือยังได้ที่หรือยัง นี่น่าจะได้ที่แล้วพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าลาบกันนะคะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าลาบกัน นี่ค่ะ ไปซื้อข้าวเหนียวมา <laughs> นี่ค่ะพี่ๆเพื่อน แล้วเราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะ นี่ค่ะตะไคร้ทอดนี่ ตะไคร้ทอดนะคะ ตะไคร้ทอดแต่งหน้าไป หอมทอดนะคะหอมทอดใส่ไป หอมทอดใส่ไป กระเทียมเจียวต้องมาพี่ๆเพื่อนๆกระเทียมเจียวต้องมาแบบนี้เลยพี่ๆเพื่อนๆจัดไปแบบนี้เลย พอกระเทียมเจียวมาเสร็จผักมาค่ะพี่ๆเพื่อนๆผักชีใบเลื่อยผักต่างๆผักที่เราอยากกินผักต้องมา พี่ศรีจัดจานให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นเลย ทุกช็อตที่พี่ศรีทำคลิปมาจัดจานเองหมดพี่ๆเพื่อนๆแล้วไม่ลอกเลียนแบบใคร จัดจานเองทั้งหมดค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วใบมะกรูดกรอบ ใบมะกรูดทอดกรอบนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ ใส่ลงไป ใบมะกรูดพี่ศรีก็ทอดเองนะคะยังกรอบกรอบๆอยู่ พี่เดี๋ยวจะพิสูจน์ความกรอบให้ดู ว่าการที่เราทำใบมะกรูดทอดกรอบ พี่ศรีมีในคลิปช็อตนะคะพี่ๆเพื่อนๆทำง่ายๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆไม่ยาก แต่งหน้าให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆใครมีข้าวเหนียวเอามาเอามาข้าวเหนียวมาใครมีข้าวสวยเอามาเอามาสามารถทานได้ทั้งข้าวเหนียวและข้าวสวยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆใครมีพริกลูกโดดอาจจะเอาพริกลูกโดดใครมีหอมซอยกระเทียมซอยก็สามารถเอาใส่ไปด้วยได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ มาแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆลาบของเราลาบอร่อยอร่อยลาบหมูอร่อยลาบหมูแสนอร่อยพี่ๆเพื่อนๆ วิธีทำพี่ศรีก็บอกให้ทุกคนได้รู้หมดแล้วว่าลาบหมูที่อร่อยทำแบบไหนวิธีทำทำแบบไหนต้องมา